แม่พี่น้องนะครับ ผม KAFEW เช่นเคย วันนี้ผมจะมาไต่แรง ไม่ใช่วันนี้หรอกวันเดิม <laughs> วันนี้ผมจะมาไต่แรง แรงธรรมดาแหละ วันนี้ผมจะเอา skill พวกนี้ไปเดี๋ยวผมจะ skill จาก skill ไปแล้วก็ skill เดิมนั่นแหละ แต่ว่า วันนี้ผมจะตั้งใจเล่นกว่าเดิมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปลุยกันเลย ที่เราเข้าเกมมาแล้วเราก็จะต่อเลย มา จะไปเมืองไหนดี เมืองซีเหล็กหรือลานซี แถวนี้แล้วกันเนี่ย ก็โหนสลิงไปแถวนั้นครับ ไม่ดีกว่า กะระยะเอง go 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 ไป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  ระยะนี้ก็รู้ว่ามันไม่ถึง ผมจะอยู่เมืองนี้แหละ ถ้าตายก็คือ จบเลยนะครับ ถ้าตายก็คือจบคลิปเลย ก็คือคลิปนี้อาจจะเร็วนิดนึงเพราะผม อ่อนแอขี้กาก เอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง พี่ตูนพี่ตูน พี่ตูนเข้าร่างผม พี่ถ้าพี่มาเข้าร่างผมผมจะตายนะครับ ตูนพี่ตูน โอเค ผมได้เกาะสามอะไรครบเลย โอเคก็ แล้วก็ต้องไปฟาร์มต่อ ฟาร์มแบบเร็ว โอ้ยแย่แล้ว เราไม่มีของ เก็บวงฟ้าด้วยนะครับ คือเดือดกว่าเก่า เพราะมันเป็นเขตวงฟ้า จะอ้อมหลังในตัวที่ผม เห็นมันยิงกันอยู่ เขาสวนผม โอมาชิบ เฮ้ย คิดแล้วทุกคน เอ้ย เรียบร้อย โอ้ เปิดมาก็ตุยเลยอะ อะไรครับเนี่ย โอเค แต่ผมครั้งนี้เปลี่ยนแล้ว ผมจะมา อันนี้ผมจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ผมจะมาแบบนี้ ทรงเดิมเราจะ มาวิ่งไถกำแพงครับ เฮ้ยเจอคน เราไม่ต้องสนใจเขา แล้วก็วิ่งของเราต่อไป อีก 40 กว่าวิ ไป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 อย่าให้ผม ต้องเสียเปล่านะครับ เราต้องวิ่งนะวิ่งแบบเอาจนให้มันหมดไปเลยอะ เดี๋ยวเราก็ได้ชุบชีวิตแล้ว เด็กแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยเร็ว เราฟื้นคืนชีพแล้ว หวังว่าเราจะไม่ตุยนะ โอเครู้แล้วว่าเราจะตุย ว่าคนมันยิงกันนะครับ ผมว่าเขาจะไม่เห็นร่มผมนะ ระยะนี้เขาน่าจะไม่เห็นหรอก ถ้าเขาเห็นผมก็ตาย ตอนนี้ผมจะตุยแน่นอน จะพยายาม ทำในสิ่งที่ดี ผมจะไม่ตายผมจะทำให้ทุกคนถูกใจ Go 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 โอ้ยเปิดมา ก็พอได้นะครับของไม่ได้ดีอะไรมาก ดีแล้วผมไม่ไปอ่ะ มันอัพตอนแรกมันเวล2มันกลายเป็น อันนี้ไปแล้ว โอ้ย น้องโดนด่า <laughs> เข้ามาในอันนี้เลยเสียงโอ้โห โอ้ย โอ้ย ฟาร์มฟาร์ม go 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 ฟาร์มเรื่อยๆ เราจะไม่ตุย เราห้ามตุยถ้าเราตุยแล้วก็ไม่มีอะไรจะ เสียแล้ว เพราะเราห้ามลบติดลบมาหลายครั้งแล้ว เราต้องชนะ พวกเราต้องชนะให้ได้ เอาแค่ พวกให้ได้เลย เกม โอ้ โอ้จังหวะนี้ ผมจะทำยังไงของผมดีพอดีคนมันอยู่ที่ชาวผมนะครับ แค่นั้นอะ จบ เฮ้ย มันไม่มีกระเป๋าให้ผมเลยอะ ผมไม่มีกระเป๋าทุกคนช่วยด้วยแล้วเขาไม่ได้กับผมด้วย ทุกคนช่วยด้วยผมจะตายแล้วจะตายแบบไม่โดนยิงนะครับฉบับนี้จะตายแบบไม่โดนยิง โอ้เสียงน้องโดนด่าครับ
ไอ้
เรียบร้อย
แม่งโคตรเกรียนจะตายแบบยังไม่
เย้ย อย่าพูดสวนน่ะ วิเอาจะตัวอัพ ของดี เราต้องอัพของก่อนนะครับถึงเราจะซื้อของได้ แค่นั้นจบ เฮ้ยมันมีตัวยิงมา <laughs> หนูตายแล้ว
ไป <coughs> ไปนั่งนู้นกัน
เอา ตอนนี้เราจะทำยังไงดีโอ้ โห ไว้ผมอยู่นี่ผมอาจจะตุยก็ได้นะ
มึงเบิ่งหัวมันใส่ทางมันใส่ตรงนี้แล้วมันแรงไปคุณแล้วมันใส่ฉลาดค่ะ มึงเบิ่งความสนใจ
ปึ๊บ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 ต้อง จังหวะนี้เราก็ต้องวิ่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 งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูน แล้วก็มาเก็บเลย โอ้แล้วก็กลับมาฟาร์มที่เดิม เราก็จะวิ่งไปนู่นนะครับ แล้วก็เวลเอ็กสำหรับผมดีมาก ถือว่ามันดีไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
มาครับมาครับ
<laughs>
อันนี้เพื่อน
อุ้ยไอ้เหี้ย เสียงมันเข้าอ่ะ
ไม่
ตอนนี้เราต้องการอะไรเนี่ยพอดีผมไม่ชอบเปิดกล้อง โอ้ยแคมป์ทำอะไรอะแคมป์ โอ้ยเสียงมันสะท้อนน่ะทุกคน เสียงมันอันเนี้ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว สรุปตอนนี้ผมจะฟังเสียงผมทุกคนจะฟังเสียงผมหรือฟังเสียงน้องครับ เลือกได้นะครับเพราะผมสามารถเปลี่ยนเอง <laughs> Let it go Let it go anymore no ฮองเต ไว้ติดเพลงนี้มากไม่รู้เป็นอะไรอยู่ก็ ชอบ ตายวง เฮ้ยคุณจะตายวงไม่ได้นะ อุตส่าห์เกิดใหม่มาถ้าคุณตายวงคือผมกากเลยนะ โอ้โห มียาตอนนี้ผมไม่ค่อยมียาผมต้องไปฟาร์มยาก่อน เห็นผมเด็กๆเนี่ย ทุกคนเรียนอยู่โรงเรียนอะไรบอกกันด้วยนะครับผมเรียนอยู่โรงเรียนบ้านหนองคอก จังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้เราก็จะวิ่งเข้าวงผมอายุ10 ขวบ ปีนี้จะอยู่ป.4 นะครับ เฮ้ยมันมีตัวยิงไล่หลัง มาเดี๋ยวเรามาพูดโกงเลย ลองเล่นวัดเสียงกันก่อน เสียงมันสะท้อนอ่ะ ผมจะมานั่งไกลๆครับ เพราะเสียงเพื่อผมมาสะท้อนครับ ตอนนี้ โอ้โห ลี อย่างที่ผมคิดเลยครับทุกคน ของเดียวกันซะได้ ตุยแย่ครับ ตึง ตุยแย่ตึงครับ อีกนึงไปเล่นตรงรถได้ไหมเสียงมันสะท้อน เสียงมันสะท้อนพอดีอันนี้ โอเค แค่นี้นะครับผมเล่นมานานแล้ว ปวดมือไปหมดแล้ว ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปกันเลย บ๊ายบาย